ครับผม สวัสดีพี่น้องครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตอยู่หลายวันครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ กับการทำงานกับกังหันน้ำของเรานะครับผม กังหันน้ำระบบสามแรงครับ <laughs> สามพลังครับ นี่ครับการทำงานกำลังชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็นำไปใช้ที่ครัวเรือนบ้านเรานะครับ หลายๆคนก็มีเม้นถามมาครับ บอกว่าถ้าจะชาร์จเข้าแบตก็ทำไมไม่เอาแผงตัวนี้ชาร์จเข้าแบตไปเลยนะครับ มันได้ไฟแรงกว่านะครับจริงครับผม อันนี้ยอมรับนะ ว่ามันได้ไฟแรงกว่าครับ ว่ามันได้ไฟแรงกว่า แต่ถ้าคุณจะเอาตัวนี้ไปชาร์จเข้าแบตนะครับ น้ำคุณก็จะไม่ไหลครับผม บอกยังไงคือน้ำคุณสิบ่ไหลครับ อืมนึกลองนึกว่าเรามีแผงโซล่าเซลล์อยู่สามแผงนี่ครับสามแผงนี้ครับผมขนาดแผงละสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ผมสูบน้ำขึ้นมาจากบาดาลครับ ตอนนี้สูบน้ำขึ้นมาจากบาดาลด้วยปั๊ม submerse นะครับ ขนาดเก้าร้อยวัตต์นะครับเก้าร้อยวัตต์ ให้น้ำนี่ไหลลงบ่อนี้ครับ เพื่อนำเอาไปใช้กับแปลงการเกษตรนะครับตาสินกำลังปลูกข้าวโพดครับทั้งใต้พุ่นกะรดน้ำต้นไม้ครับ ก็คือน้ำนี่มันจะไหลทุกวันครับ ต้องไหลทุกวันนะครับ อ่าตราบใดที่ยังปลูกของอยู่มันก็สิไหลซุมื้อนะครับ เพิ่นก็สิมาเปิดไว้ซุมื้อนะครับ ถ้าเรากำลังที่จะเปิดไฟอยู่นี่ครับ เปิดไฟสูบน้ำอยู่นี่ มันจะเอามาชาร์จแบตไม่ได้นะครับ จะเอามาชาร์จแบตไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งคุณก็ต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อตัวกล่องชาร์จอีกนะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นว่า charger เนาะต้องไปซื้อ charger มานะครับ ถึงจะชาร์จได้นะครับ ถึงจะใช้ไฟเข้ากับแบตเตอรี่ได้นะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าในเมื่อน้ำเนี่ยครับ มันก็ไหลอยู่ของมันอยู่แล้วเนี่ยครับทำยังไงเราถึงจะได้ทั้งน้ำได้ทั้งไฟล่ะครับ มันก็ช่วยน้ำก็ไหลไฟก็ออกนะครับ บอกง่ายๆคือบ้านเฮากับว่าน้ำก็ได้ไฟก็สว่างนะครับ ก็มีคนไม่เข้าใจนะ ก็บอกว่า เอ้ย ก็คุณเอาพลังงานไปสูบน้ำขึ้นสูงอย่างนี้ น้ำมันก็ไหลช้าลงสิ แทนที่คุณจะปล่อยให้มันไหลตรงๆเลยไปอย่างนั้นไม่ต้องสูบขึ้นสูงเนี่ยน้ำมันก็ไหลแรงกว่าเดิมอยู่แล้ว อาจจะใช่ครับผม แต่อาจจะใช่ ใช่อย่างที่คุณพูดนะครับ แต่ว่ามันก็มันก็ไม่ได้เบามากกว่านักนะครับผมกับว่าได้เบาเกินกว่า อ่าสูบตรงๆเลยหลายเท่าใดเนาะครับ นิดเดียวนะครับ ผมสังเกตเบื้องนี่มันก็ไหลซ้ำๆกันอยู่เนี่ยครับซ้ำๆเก่าอยู่ ที่ผมไหลลงตรงๆนี่ มันก็ไหลซ้ำนี่แหละครับ มันก็ไหลอยู่ซ้ำนี่แหละนะครับ ก็แล้วแต่แดดคือกันครับ แล้วแต่แดดจังหวะแดดกลางวันจ้าๆนะครับ มันก็ไหลแห้งก็นี่นะครับทำอย่างนี้ เราอาจจะได้ไฟน้อยกว่าก็จริงครับ ได้ไฟน้อยกว่าตัวของมันว่าไงคือได้หน่อยก็แผงหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับ ซ้ำแผงหนึ่งหรอไป นี่ได้ไฟซ้ำแผงหนึ่งของของอันนี้แหละครับ อ่า แต่ว่าเราก็ได้ทั้งน้ำก็ไหลนะครับ น้ำเราก็ไหลด้วยนะครับ แล้วก็ได้ไฟด้วยนะครับ ลองคิดในมุมนี้เราก็ได้ประโยชน์ก็คือหมายความว่ายิงนกทีเดียวได้ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวครับอ่าหรือว่าคุณอาจจะคิดว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าคุณแบ่งเวลา ไปซื้อ charger มาใส่ charger เข้าไป แล้วก็เอาตัวนี้เปิดน้ำสักสามชั่วโมง เหลือเวลาอีกสามชั่วโมงไปชาร์จแบตอะไรมันจะดีกว่ากัน อืมหาลังเทียมันก็ใส่ไฟอยู่ตลอดเวลาจังซี่นะพี่น้องอืมเอาแล้วแต่มุมมองนะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันคุ้มค่านะครับ มันได้ มันมีประโยชน์นะครับ มันมีประโยชน์กว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับที่ผมมาทำเนี่ย อันนี้คืองานทดลองนะครับ เป็นงานทดลอง เป็นงานวิจัย เป็นงานทดลอง เป็นงาน ดี ไอ วาย ที่ผมทดลองนะครับ ว่ามันจะได้ผลไหมนะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ทำสามอันแบบนี้นี่ ถ้าทำอันเดียวอย่างที่เราเห็นที่เขาทำอยู่กับน้ำไหลน้ำอะไรเนี่ยทำอันเดียวเนี่ยครับ ไม่ได้แน่นอนครับ ไม่ได้เลย แม้แต่ชาร์จแบตเข้ากับได้ไฟน้อยครับ แต่ถ้าเราทำสามอันแบบนี้ครับ เราก็จะได้ไฟมากขึ้นนะครับกำลังจะมากขึ้นนะครับ อ่า เป็นแบบนั้นครับผม อืมใส่ได้ตลอดครับพี่น้อง ใส่ได้ตลอด สมมติว่าไม่ใช้แบตเตอรี่ มันก็ สมมติว่าไม่มีแบตเตอรี่ เอาอินเวอร์เตอร์ต่อตรงเลยก็ใช้ไฟได้ครับเนี่ยใช้ไฟได้ อาจจะใช้ไฟได้ไม่หนักนะครับ นิดๆหน่อยๆชาร์จแบตชาร์จอะไร เปิดพัดลมได้นะครับ พัดลมตัวที่กินไฟไม่มากนะครับ ใช้ได้ครับ นี่มันเป็นงานวิจัยครับ งานทดลองนะครับ แต่ว่าโครงการที่ที่ผมที่จะทดลองนี่คือมันใหญ่กว่านี้นะครับ ก็คือผมจะสร้างกังหันแบบนี้ แล้วผมจะขุดสระตรงนี้อีกนะครับเนี่ยสระตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็ก่อขอบขึ้นมา เอาอิฐแดงมาก่อขอบมันขึ้นจากห้าสิบเซนครับอ้อม เป็นรูปงามๆเหมือนเป็นแรงเป็นสระงามๆครับ รูปห้อยตีนก็ได้ตรงนี้ เชื่อมใส่กันนะครับต่อท่อเชื่อมใส่กัน ขึ้นมา สูบน้ำจากทางใต้ครับซื้อโซลาร์เซลล์มาอีก สี่แผงพี่น้องจากสี่แผง สูบน้ำขึ้นมา เก็บไว้ในสระนี่นะครับ แล้วก็ เฮ็ดกังหันลงคอยลงไปนี่ครับ เนี่ยลาดเอียงลงไปตรงนี้นะครับ ยาวไปถึงตรงโน้นเลย นะครับ กะว่าอีกตัวหนึ่งครับเฮ้ยมันโครงการมันใช้งบประมาณเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ โครงสร้างตัวนี้ครับผม โครงสร้างตัวนี้รวมทั้งถังกังหันนี่ครับ ลงทุนอยู่เล่าๆอ่าหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องหมื่นกว่าบาทนี่ ตัวนี้นะครับตัวกังหันพร้อมกับโครงสร้างมันนี่ครับ อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท ถามว่ามันคุ้มค่าไหม ถ้าเทียบกับการสึกหรอของมันนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กใช่ไหมครับมันเป็นเหล็กแล้วมันสนิมจะกินไหม สนิมจะกินไหมอันนี้ก็ ถ้าเราทำดีๆนะครับทาสีทาหยังให้มันดีๆนี่มันก็สิได้โดนอยู่พี่น้องได้โดนได้ทนอยู่ครับ เฮ็ดถ้าเฮ็ดเอาแท้นี่คือทาสีพร้อมเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นงานวิจัยนะครับทดลองซื่อๆนะครับเพราะว่าเรา อ่า ถ้ามัน ประสบผลสำเร็จจริงนะครับมันก็ต้องทำดีกว่านี้นะครับให้มันทาสีทาหยังให้มันพร้อมเรียบร้อย ลงสีกันสนิมพร้อมดีๆนะครับมันก็น่าจะใช้ได้โดนอยู่ครับ ใช้ได้โดนอยู่ เป็นว่าก็ได้เนาะพี่น้อง เหล็กก็ได้ หรือว่าสิเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นไม้ ก็คือที่ผมทำอย่างนี้ครับ มันเป็นแบบที่ลงทุนน้อยที่สุดเลยครับผม ราคาถูกที่สุดนะครับ ผมคิดได้นะครับนานแล้วว่าจะทำแบบนี้นะแต่ว่าผมจะคิดหาพัสดุอะไรที่จะมาทำนะครับที่จะมาทำแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็ราคาถูกที่สุดนะครับ ราคาถูกที่สุดแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ ผมก็นึกถึงอันนี้แหละถังสองร้อยลิตรนี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ ถูกที่สุดแล้วก็ มัน ทำง่ายสุดนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะเอาเหล็กมามาทำเลยนะครับเอาเหล็กมาดัดให้มันได้รูปนี้นะครับทำแบบนี้เลยนะครับ มัน ก็จะเชื่อมยากนะครับทำยาก มือนึงอาจจะบ่ได้เพราะเพราะกังหันตัวนึงก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเฮาเหล็กมาเฮ็ดเองเลยเนี่ยครับมาเฮ็ดเองมาออกแบบเองของเฮามันสิได้สัดส่วนที่ ที่ดีนะครับที่ ที่อาจจะบ่กว้างปานนี้นะครับแต่ว่ากว้างๆนี่มันก็ดีคือกันนะครับมันก็ รองรับน้ำได้หลายครับ รองรับ แรง ดันของน้ำได้หลายครับ ก็ได้แรง torque มากขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ถังสองร้อยลิตรเนี่ยครับทำเนี่ยถ้าเราทำเองเนี่ยเราก็จะทำวงกว้างกว่านี้นะครับ วงกว้างกว่านี้ วงกว้างวงใหญ่กว่านี้ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางจะสองเมตรนะครับ อ่าสองเมตรเลยนะครับ กว้างๆใหญ่ๆนะครับ ยิ่งใหญ่เท่าไหร่มันก็ยิ่งได้แรงบิดเยอะนะครับแรงบิดเยอะแต่ว่ามันก็ยิ่งช้าลงนะครับ อ่า ก็ยิ่งได้แห้งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับน้ำนะครับพี่น้องขึ้นอยู่กับน้ำตัวนั้นแหละ ตัวที่ปล่อยลงมาแหละครับตัวที่ปลดปล่อยพลังงานลงมา ว่าต้นกำลังก็เป็นตัวปลดปล่อยพลังงานนะครับ อ่า ถ้าเราทำอย่างนี้เราก็จะได้ แรงที่เยอะครับถ้าเราเอา มาทำให้มัน เป็นชั้นแบบนี้ครับ อ่าเห็นไหมกระโดดลงใส่นะครับนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นการ ตอบคอมเมนต์ครับผมที่ ถามกันมาครับว่า มันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ คุ้มค่าว่าคุ้มค่าบ่รู้ครับพี่น้องแต่ว่า ผู้ทำเนี่ยครับว่ามันใส่ประโยชน์ได้สองอย่างนะครับ น้ำก็ไหลไฟก็สว่างครับเอ่อ ถ้าจะเอาแต่ไฟนะครับถ้าจะเอาแต่ไฟบ่เอาน้ำนะครับคุณก็ เอาแบตมาชาร์จตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้คือเราพยายามที่จะหาทางหลีกเลี่ยงในการใช้แบตเตอรี่แล้วก็ พยายาม ทำให้ ให้เกิดประโยชน์ประสิทธิภาพนะครับ สูงสุดนะครับ ของการใช้น้ำนะครับ เอาโอเคครับผม ติดตามชมใหม่คลิปหน้าครับ